สวัสดีครับพี่น้องครับมาแบ่งปันเคล็ดลับ ลักษณะของหูปิงของพิมพ์จอบใหญ่ หูปิงเนี่ย เราศึกษามานานว่าเป็นแบบต่อเชื่อมแต่ความจริงแล้ว เรามาดูครับว่าหูปิงนี้กับนี้มันคือคนละชิ้นกัน เรามาดูนี้ ถ้าหากว่าเป็นชิ้นเดียวกันตรงนี้มันจะต้องเชื่อมกัน ตรงนี้มันจะต้องเชื่อมกัน แต่นี่มันมีรอยตัดเห็นไหมครับมันมีรอยคนละชิ้น นะครับแล้วมีรอยบาก และอันที่สองก็คือว่าลักษณะของการพับลงมานะครับ ลักษณะของการพับลงมาพี่น้องดูนะครับ การพับลงมานั้นมันจะพับเข้าใส่มุมนี้พอดีก็คือเอียง45องศาใส่มุมนี้ ไม่ได้มาใส่ตรงนี้นะครับไม่ใช่มาใส่ตรงนี้ ไม่ใช่มาใส่แผ่นตรงนี้แต่จะใส่ตรงมุมนี้เพื่อความแข็งแรงเห็นไหมครับ พับลงมาแล้วก็ใส่ตรงมุมนี้พอดีให้ทาบติดระหว่างมุมนี้กับตัวนี้มุมนี้กับเส้นนี้ก็คือตรงกลางพอดี พับลงมานะครับแล้วก็เป็นลักษณะน้ำตาเทียนหรือปากปิงนั่นเอง และการพับ จะใช้ วัสดุบางอย่างนะครับในการล้างตรงนี้ไว้นี่ครับล้างตรงนี้ไว้นี่ครับวัสดุบางอย่างนะครับก็คือล้างตรงนี้ไว้เห็นไหมครับล้างตรงนี้ไว้ นะครับเพื่อพับลงมาเพราะฉะนั้นลักษณะมันจะเอ็นไปข้างหน้านะครับแล้วโก่งลงมาอย่างนี้ถ้าเป็นวงกลมเมื่อไหร่ ทิ้งทันทีวางทันทีเก๊นะครับ พับต้องเป็นอย่างนี้คือล้างไว้แล้วก็พับลงมามันจะไม่เป็นวงกลมเห็นไหมครับไม่เป็นวงกลมนะพี่น้องที่รักครับแล้วจะพับลงมา45องศาตรงนี้มาทับตรงนี้พอดีตรงขอบนี้พอดีและลักษณะของขอบจะต้องเป็นคนละชิ้นกันเห็นไหมครับถ้าชิ้นเดียวกันตรงนี้จะต้องเชื่อมกัน เห็นไหมครับแต่นี้มันคนละชิ้นอย่างชัดเจนเลยพี่น้องมาดูนะครับ พามาดู นี่เห็นไหมครับ มันไม่เชื่อมกันมันคนละชิ้นอย่างชัดเจนเลยคนละชิ้น นะฮะคนละชิ้นแล้วกดลงมามันทำให้นี่ฮะลักษณะของขอบนี้มันบี้ลงมานิดนึงเห็นไหมครับ กดลงมานะฮะเห็นไหมครับนี่ครับคนละชิ้นอย่างชัดเจนนี่ครับ คนละชิ้นแล้วก็ การพับลงมาจะพับลงมาตรง เขาเรียกว่า45องศาลงมาตรงขอบของทั้งสองอันพอดี ลงมาตรงขอบพอดีนะพี่น้องเห็นไหมครับ ลงมาตรงขอบตรงนี้ตรงปากปิงนี่ครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราพิจารณาขอบนะครับแท้หรือเก๊พระแท้หรือเก๊ ดูที่หูปิงก็ได้เห็นไหมครับ ลักษณะการงอจะต้องมีวัสดุบางอย่างมาล้างไว้ทำให้โยมันไม่เป็นวงกลม ถ้าเป็นวงกลมนั้นวางเลยนะพี่น้องครับมันไม่ใช่นะพี่น้องที่รัก นะครับ